ลูกกลับจากเล่นกับเพื่อนทีไรแม่ต้องรีบจับมาอาบน้ำทุกทีกลิ่นเหงื่อแรงมาก
แม่ เพราะ
เข้าใจเลยค่ะ ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณแม่ได้รู้จักกับ futago Natural Kiss Deodorizing Mist สเปรย์ระงับกลิ่นสำหรับเด็กที่อ่อนโยนและปลอดภัยที่สุด
ฟุต ที่
พอลูกก็อยากสนุกเต็มที่แต่คุณแม่ก็อยากให้ลูกหอมสดชื่นอยู่เสมอ futago จึงมาเป็นตัวช่วยที่ตอบโจทย์สำหรับแม่ๆสารสกัดออร์แกนิกจากธรรมชาติ
แต่ ฟุต ด้วย ปลอดภัยแม้ผิวบอบบางของเด็ก
ที่สำคัญคือช่วยระงับกลิ่นกายได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงวิ่งเล่นสนุกแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวล
ๆจะ
นอกจากช่วยลดกลิ่นกายแล้วยังมีส่วนผสมดีๆอีกเพียบ
ยัง
เช่น Chamomile Flower Water ที่ช่วยปลอบประโลมผิว Lipid Soft Deo ช่วยลดกลิ่นอย่างอ่อนโยน
ที่ ลิ
และวิตามิน อี ที่เสริมสร้างความแข็งแรงให้ผิวเด็กๆ รวมถึง allantoin ที่ลดการระคายเคืองต่างๆด้วยค่ะแค่ฉีดพ่นง่ายๆได้ทั่วทั้งตัว
แค่
ทั้งใต้วงแขน ลำตัว เท้า หรือแม้แต่บนเสื้อผ้า ก็ช่วยให้หอมสดชื่นได้ทันทีให้ลูกของคุณได้เล่นสนุกอย่างเต็มที่ส่วนคุณแม่ก็สบายใจได้เลยค่ะ
ให้ ส่วน